สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้เวลารับชมข่าวเด่นภาคดึกทางททบ 5 แล้วนะครับณเวลานี้ก็เข้าสู่วันแรกของเดือนแห่งความรักนะครับซึ่งก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั่นเองครับคืนนี้พบกับคุณอภิญญาบุญยประไนยและผมศักดิ์ชัยชัชวงศ์ครับ
ข่าวเด่นภาคดึกในช่วงนี้นะคะมาติดตามการปาฐกถาพิเศษเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลขององคมนตรีและภารกิจของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกันค่ะ ที่ห้องประชุมกัลยาณิวัฒนาโรงพยาบาลอานันทมหิดลจังหวัดลพบุรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นองค์ปาฐกถาพิเศษในเรื่องบทบาทแพทย์ทหารกับภารกิจของประเทศเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่ 8 เนื่องในวันประชุมวิชาการและสถาปนาครบรอบ 75 ปีโรงพยาบาลอนันทมหิดลเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้และทบทวนความรู้ให้กับแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกสาขาวิชาชีพของโรงพยาบาล